สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีคุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสื่อสารในช่องทางออนไลน์ส่วนตัวและให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนลักษณะทำให้สังคมเชื่อว่าพรรคการเมืองและนักการเมืองรวมถึงพรรคการเมืองฝ่ายค้านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเผาป่าทำให้เกิดฝุ่นพิษเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง พรรคก้าวไกลได้ออกแถลงการณ์ขอชี้แจงว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวถือเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงมากดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีข้อมูลหลักฐานพรรคก้าวไกลขอให้นำมาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาเพื่อนำไปสู่การดำเนินคดีตามกระบวนการกฎหมายและตามแนวนโยบายของรัฐบาล แต่หากไม่มีข้อมูลหลักฐานพรรคก้าวไกลถือว่าเป็นข้อกล่าวหาที่เลื่อนลอยไม่เป็นความจริงโดยสิ้นเชิง ภารกิจหลักในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นพิษเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและหน่วยงานราชการส่วนพรรคก้าวไกลภาคประชาสังคมรวมทั้งอาสาสมัครประชาชนให้การสนับสนุนช่วยเหลือเครื่องมืออุปกรณ์กำลังคนอาสาสมัครการเก็บข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์และกำหนดนโยบายที่เหมาะสมที่สุดด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริง พรรคก้าวไกลยังมีแนวนโยบายการทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติอีกจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นพิษระยะยาวอย่างยั่งยืน สุดท้ายขอย้ำเตือนไปถึงคุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรว่ากรุณาเปิดใจให้กว้างอย่าผูกขาดความรักป่าไว้เพียงคนเดียวมิเช่นนั้นแล้วจะนำมาสู่ความคิดที่ว่าตนเองดีและสูงส่งกว่าคนอื่นๆซึ่งอาจนำมาสู่การปฏิบัติหน้าที่โดยใช้อำนาจเกินขอบเขตและไม่เป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนอย่างที่คุณชัยวัฒน์เคยถูกกล่าวหามาแล้วหลายครั้ง